มาแล้วครับ ขบวน รถ พิเศษการโดยสาร ที่ 973 นะครับ จากต้นทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทาง สถานี นครราชสีมา นะครับ วันนี้ขบวนที่ 973 ช้า 30 กว่านาทีนะครับ วันนี้ ใช้รถ ดีเซลรางสปินเตอร์
ผู้โดยสารที่อยู่ใกล้ที่ขอบชานชาลาที่ 2เดินข้ามผ่านไปมา
2501 คันแรก ทำขบวน มานะครับ
โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะคะ
วันนี้มาทั้งหมด 3 คันนะครับ ไปแล้วนะครับ ขบวน ที่ 973 สุดปลายทางสถานี นคร
โปรดทราบที่นี่สถานีนครราชสีมาที่นี่สถานีนครราชสีมา
ราชสีมา ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถนะครับ
ขบวน